สวัสดีครับ ผมสุวิทย์โภคาสำริดนะครับ เจ้าของเพจเฮียอู๋สำเร็จในบ้านสำราญในชีวิต แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ เป็นเห็นด้านหลังอยู่เนี่ยไม่ใช่ตัวบ้านนะครับ เป็นส่วนของสตูดิโอที่เอาไว้สำหรับเสริมความงามของ หุ้นส่วนของภรรยาผมนะครับ วันนี้นะครับตอนนี้เรามาพูดถึงกันเรื่องของ ตั้งเป้าหมายอย่างไร ให้ได้บ้านในฝัน เร็วขึ้นครับ ลองมาคิดกับตัวเราเองก่อนว่าบ้านในฝันที่เราต้องการจริงๆเนี่ย มันเป็นบ้านแบบไหนกันแน่ ทีนี้ไอ้ช่วงระหว่างทางที่เราต้องการมุ่งไปสู่บ้านในฝันของเราเนี่ย เราจะได้ไม่วอกแวกไปเสียเวลากับสิ่งอื่นๆที่มันเป็นกระแสครับ เขามีคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหรอ โอ้โห ก็อยากได้ เขามีบ้านเดี่ยวกลางใจเมืองก็อยากได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเราเองจริงๆเนี่ย บ้านในฝันของเราเองจริงๆเนี่ย มันคืออะไร บ้านในฝันเนี่ย ของคุณมันอาจจะเป็น มันไม่ได้ราคาแพงเลยก็ได้ ถ้าอย่างนั้นคุณอย่าไปเสียเวลากับระหว่างทางครับ คุณมุ่งไปบ้านในฝันของคุณเลยดีกว่า เช่น บ้านในฝันคุณอาจจะอยู่ในจังหวัดบ้านเกิด แต่ตอนนี้คุณยังทำงานอยู่กรุงเทพ ซึ่งแน่นอน ถ้าคุณอยากจะกลับมาอยู่บ้านเกิดเนี่ย อยากจะมาอยู่บ้านในฝันที่บ้านเกิดเนี่ย คุณก็ต้องไปแก้ตรงโจทย์ของงานก่อน ทำงานที่อื่นได้ไหม หรือมีรายได้โดยที่สามารถอยู่ที่บ้านเกิดได้ แค่นี้ครับ มันก็จะเกิดบ้านในฝันที่เร็วขึ้นแล้วนะครับ สั้นๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันตอนต่อไปนะครับ ถ้าเห็นว่าข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับ ติดตามกด Subscribe ของผมได้ครับ สวัสดีครับ